เอาสวัสดีพี่สุผู้สุคนครับผม มาละพี่น้องลาวพัฒนาของอาจารย์ไก่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือของมือวันศุกร์ สามตัวบนมันออกแปดสี่หกล่างก็คือสองแปด ของอาจารย์ไก่พวกเขาได้พี่น้องไปพอถึงฟัง ตัวเลขวิ่งนี่เขาสองเขาตัวล่องเพิ่นไปเน้นหา เบิ่งเพิ่นหายเบิ่งตัวเน้นเพิ่น หาหก เลขออกสี่หก กับสอง สองหกเพิ่นเน้นให้สองหก เลขออกสองแปดพี่น้องสองเจ็ดก็มีไปบ่ฮอดฟังพี่น้องเนาะ ไปบ่ถึง เบิ่งตัวเน้นเพิ่น ว่าเขาพี่น้องเขาตัวเลขวิ่งเขาตัวสอง อ่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจเขากลุ่มกับเขามาได้ได้พี่น้องได้เขาฟรี บ่ได้เสียเงิน เข้ากลุ่มฟรีมีลาวมีฮานอยให้ได้พี่น้องได้ เอาพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเฮ็ดบ่เป็นเขาบ่เป็นไก่ลูกหลานเฮ็ดให้ หมู่บ้านนี่ก็โทรมา บัดค้นหาบัดบ่พอ ต้องไปสมัครไลน์ก่อนนะพี่น้องเด้อให้ลูกให้หลานสมัครไลน์ให้ เพราะว่าเข้าไปแล้วมันค้นหาบ่พอบ่พบ ต้องไปสมัครไลน์ก่อนจังสิค้นหาจังสิพ้อ เอาเบอร์ให้มาก็ค้นหาบ่พ้อ วันจันทร์ที่เก้า ลาวพัฒนา บนล่างวิ่งลูด หนึ่ง หนึ่งกับหานะพี่น้อง ก็มาเน้นหาตัวเก่าอีก มาตัวร่องอีก มาแน่ได้พี่น้องว่า เมื่อวันศุกร์กับมาตัวร่องคือสอง วันนี้ลอดตัวร่องคือหนึ่ง ส่วนจับคู่ ห้า สอง ห้าสี่ ห้าหกก็ยังติดมาอีก ห้าเจ็ด ห้าเก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่นี่ตรงหลายอาจารย์ หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด ส่วนเลขสามตัว แปด ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง เจ็ด แปดห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ด ส่วนตัวเน้นได้พี่น้องเด้อตัวเน้น ห้าเจ็ด แล้วก็หนึ่งเจ็ด สองคู่สองหาง คือเก่าพี่น้อง พี่น้องแคปหน้าจอได้วันจันทร์เมื่อแรกในสองทุ่มเครื่องลาวพัฒนา ของอาจารย์ไก่ เพิ่นให้วิ่งบนล่างนี่หนึ่งกับหาเพิ่นเน้นที่หาตัวเก่า งวดที่แล้วก็ให้เน้นหากับพวกเขา เขาตัวร่องสอง เดินจิมาหนึ่งมามาตัวร่องอีก ส่วนจับคูณก็หาสองหาสี่หาหก หาเจ็ดหาเก้า หนึ่งสองหนึ่งสี่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เพื่อนเน้นในหาเจ็ด หนึ่งเจ็ดได้พี่น้องเด้อ ส่วนเลขสามตัวนี่แปดหาเจ็ดแปด หนึ่งเจ็ด เอาพี่น้องเขาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักชอบตัวใดก็พิจารณาไปบ่มักเข้ากับพาน เอามาแลกขอให้พี่น้องโชคหมานกันสู่ผู้สุขคนเด้อ เอาขอบคุณอาจารย์ไก่ลายครับผม ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพชรพารวยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม